สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเท้าอยู่นะคะ ใส่รองเท้าแล้วคือต้องไปยืนทั้งวันไปเดินทั้งวันทำให้เมื่อยเท้ามากไม่สบายเท้าเลย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่จะต้องใส่รองเท้าส้นสูงเป็นประจำนะคะจะมีปัญหาเรื่องรองช้ำและเจ็บส้นเท้ามากๆเลยเหมือนกระดูกจะหักเหมือนกระดูกจะแตกเอาให้ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าพื้นรองเท้าของเรานั้นมันแข็งนั่นเองทุกคนค่ะวันนี้เบียร์มาแนะนำนะคะ นี้เลยทุกคนค่ะเป็นแผ่นรองรองเท้าเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะของเรามีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะก็คือจะมีสีฟ้าแล้วก็สีดำให้เพื่อนเลือกนะคะสามารถรองได้กับพื้นรองเท้าทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบรองเท้าส้นสูงรองเท้าหุ้มส้นรองเท้าคัชชูรองเท้าทุกสิ่งทุกอย่างรองได้หมดค่ะทุกคนค่ะสำหรับเรื่องไซส์นั้นเปิดออกมานะคะภายในของเขาก็จะมีมาหนึ่งคู่แบบนี้นะคะก็คือสองข้างนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถวัดไซส์ได้เลยนะคะว่าขนาดเท้าของเราเนี่ยขนาดไหนนะคะตรงนี้นะเขาจะมีไซส์ให้เราวัดนะคะพอเราวัดได้ขนาดแล้วเราก็ตัดตามเส้นเลยค่ะแล้วก็เอาไปวางไว้ที่พื้นรองเท้าของเราได้เลยนะคะเวลาที่ใส่แล้วเนี่ยนะคะจะช่วยลดการเจ็บนะคะจะช่วยรับน้ำหนักนะจะช่วยแบบพยุงเท้าของเรารับน้ำหนักของเราสังเกตตามปุ่มนะคะจะเป็นปุ่มที่ทุกคนมีปัญหาทั้งนั้นเลยนะคะเขาจะช่วยไปรองหมดทุกส่วนที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปลายเท้ากลางเท้าแล้วก็ส้นเท้าของเรานั้นนะคะจะสบายมากยิ่งขึ้นในการสวมใส่รองเท้านะคะแล้วเราก็จะสามารถยืนได้ทั้งวันเดินทำงานได้ทั้งวันโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเจ็บเท้าอีกต่อไปนะคะสำหรับสาวๆเนี่ยนะคะควรมีเลยนะเวลาใส่ส้นสูงเนี่ยนะคะเบียร์แนะนำเลยว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะเวลาใช้ก็ง่ายนิดเดียวนะคะทำความสะอาดรองเท้าเนาะวัดไซส์ตัดตามที่เบียร์ทำให้ดูในคลิปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ใส่ได้เลยแล้วก็เดินได้เลยสบายมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะสามารถเลือกได้เลยนะมีทั้งสีฟ้าและก็สีดำนะคะสนใจสั่งซื้อสามารถกดสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้โดยด่วนนะคะเป็นแผ่นรองรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะแนะนำเลยจ้า